ยี่สิบหก
โอ้ไผสิโทรมาเนาะ
นะวันที่ยี่สิบหกตอนเย็นนะครับงานเริ่มห้าโมงเย็น คือห้าโมงเย็นจะเริ่มเช็คอินเข้ามาแล้วเช็คลงทะเบียนน่ะ แต่เอาจริงๆจังก็คือตอนหกโมงเย็น งานจะเลิกประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเพื่อไม่ให้มันดึกมากเกินไป เพราะนั้นเป็นงานของพี่ๆยูทูบเบอร์น้องๆยูทูบเบอร์ต้องมา ถ้าไม่มาผมจะหอบปิ่นโตกลับบ้าน อ่ะแกกินเพียบเลย นะครับเครื่องดื่มเพียบเลยหมูหันห้าตัวซอยจุปลาส้มลาบไก่งวงมีอะไรวะเดี๋ยวต้องถามคนที่ดูแลอาหารอีก หมูแดดเดียว
แล้วก็
บาร์บีคิวอีกห้าร้อย
สาคูไส้หมู
บาร์บีสาคูไส้หมูอีกอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเสริมมา
วุ้นวุ้นมะพร้าวอีกห้าชุดค่ะห้าสิบชุด
อ่ามีวุ้นมะพร้าวอีก
ค่ะ
คือผมว่าท่าน
หลายอย่าง
ท่านควรจะเตรียมปิ่นโตมาด้วยก็ดีนะ เผื่อมันเหลือนะแต่ดูแล้วไม่น่าจะเหลือเพราะว่าน่าจะมี เอฟ ซี มาด้วยนะป้า
เพราะว่า เอฟ ซี มาด้วย
เรายูทูบเบอร์เป็นเจ้าเจ้าภาพร่วมกันเราต้องดูแลคนที่มา เอฟ ซี ที่เข้ามาจากต่างที่ต่างถิ่นเราต้องช่วยดูแลเขา
โทรศัพท์ใคร
อืม
ทีนี้
เครื่องนี้
มันจะมีดนตรีออกแนวเพื่อชีวิตออกแนวมารีฮวนน่าบ้างออกแนวพี่อาร์ตคาราบาวบ้าง แนวปูพงศิษฐ์บ้าง ขับกล่อมให้ทุกท่านสวัสดีครับขับกล่อมให้ทุกทุกท่านเลย นะครับจะมีเจ้าที่มาอำนวยความสะดวกความปลอดภัยทั้งหมด ใครทำงานนี้ล้มผมฟ้องสามล้านนะ
โอ้
เช่นอยู่ๆมาก่อกวนเนี่ย
อีกแล้ว
ก่อกวนผมฟ้องหนักหนักนะนอกจากถูกดำเนินคดีอาญาแล้วเนี่ยนะครับผมฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับเพราะว่าทาง ทีมมั่งมีเขาเนี่ยได้ลงทุนในการทำงานนี้เยอะเป็นหลายๆแสนนะสมมตินะ แล้วมีเนี่ยพวกหลายๆท่านที่ต้องมาร่วมงานกันเยอะแยะเนี่ยมันเสียหาย เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลงานร่วมกัน ดูแลงานร่วมกันเป็นงานตุ้มโฮมพวกเรากินข้าวด้วยกัน นะครับอาจจะมีลุงพลป้าแตนเขย่าสักสองเพลงสามเพลงว่าไป แต่อย่าให้สมเกียรติสมเกียรติจะร้องตอนไล่แขกกลับบ้าน คือหมายถึงว่าผมรอแล้วทุกคนต้องลุกอะ
รอรอตอนเลิกใช่ไหมครับ
อะไร เลยคือประมาณนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่า รูปแบบงานก็คือสบายๆนะครับผ้าขาวม้าคาดพุงได้นะครับใครจะแต่งตัวอะไรมาก็ได้ยกเว้นต้องใส่เสื้อผ้ามา ต้องใส่เสื้อผ้ามาคุณจะมาแบบไหนก็ได้ตุ้มโฮม ผมก็เสื้อผูไทยผูกผ้าขาวม้าครับ ปกติ นะฮะแล้วก็ เอ่อจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาบางส่วน ขออุบไว้ก่อนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะมาให้ มาเป็นเกียรติให้คนบ้านกกอก แล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยให้พวกเรา แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรก็เพลงก็อย่างที่ผมบอกก็สบาย มาดูบรรยากาศก็แล้วกัน นะฮะผมภาวนาถ้าฝนจะตกก็ตกอีกสองวันตกไปเลย ยี่สิบหกห้ามตกรับสมัครสาวบริสุทธิ์อะไรพรหมจรรย์ปักตะไคร้ครับ อันนี้เรื่องจริงนะต้องเอาเคสเหมือนกันนะเดี๋ยวอยู่ดียี่สิบหกมันตกนะ ใครรู้ตัวว่าไม่ไม่บริสุทธิ์อย่ามาปักนะ นะคือ
จะหนักกว่าเดิมใช่ไหม
เออนั่นน่ะเนี่ยฮะทีเนี้ยเหมือนในหนังเรื่องอะไรนะ อะไรนะนี่ไอ้ไอ้พอลล่าใครเล่นนะ ที่มันขี่ควายอ่ะไอ้เบลล่ามันเล่นน่ะปักตะไคร้ผิดครับฝนตกหนักก็ไม่เอานะครับ เพราะนั้นก็คืออยากให้เป็นงานสบายไม่คุยเรื่องคดีความ